เขาอีกเขาอีก
เอก
ไม่รู้นะตัก โดนตีอะไรก็โดนตี หมดยุคไม่เลียวแล้ววะ
เฮ้ยหาตีนฟรีหาตีนฟรีมาหาตีนดีฝ่า
โอ้
โอ้
มึงจะฟูไปไหนวะแตดหม่องเดี๋ยวก็ได้ไปยิงแตดหม่องแล้วเนี่ย
เมืองวงจบฝั่งนู้น
แต่ของไม่มี
แตดหม่องมีที่นึงเลยเลยอีกหน่อย
ไม่เห็น ไปไปไป
เลย เลยเห็นเลยแตดหม่อง ยัง ขวา
แล้วผมไม่เห็นไง
รู้ที่รู้ไอ้อู่ไปนู่นแล้ว
ไปไหนก็อยู่ที่มักหนึ่งเนี่ย
ใช่เหรอ แต่หม่องว่าเนี้ย
ลงเมืองก้า
เออได้
มั่นใจเลยทีนี้
ถ้า
ดักก็ได้ก็ออก
ต้องวิ่งผ่านแตกหมอกอย่างนี้
มาสามก็เข้ามาสาม
เออ มันมักสามก็ได้
แต่ เข้ามาแต่หม่องมันโล่ง
เฮ้ยเฮ้ย เจ็บเจ็บแล้วพี่เจ็บหนักเลยเจ็บหนักเลย เจ็บเจ็บเลยอยู่ขวา
ใกล้กันปะ
ที่สองที่ไหม
มือประตูขวามือ
มาเลย
ไหนก็ผมมา
มาเลยมา
รอรอรอ
กลางไกลใช่ปะ
โกดังร่องกลางร่องกลาง
หลังหน้า
รอนะอย่าล็อกให้
เจ็บหนักกันชุไอ้ปั้นยาอยู่
ไปไม่ได้พี่คุณโดนล็อกก็ต้องให้จอดเข้านู้นแหละ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวผมเดินอ้อมไปไม่เป็นไร
พี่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 เข้าไปเข้าไปเข้าไป
เห็นแล้วเห็นแล้วมันวิ่งกลับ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 
เออ ผม มันวิ่งกลับไปตัวนึงใช่ปะ
เลยมันวิ่งกลับแล้ว มันวิ่งกลับ
พี่เจ
โดนโดนโดนเสื้อโดนเสื้อขาว
เจอ
จำไม่ทันอะพี่ดำดำหน่อยมั้งไม่ขาวอะ
เลย ได้วิ่งกลับตัวนึง
เออวิ่งกลับไป
เจ็บเจ็บอะเจ็บเลยอะ
กูแจ้งตำแหน่งได้อย่างเดียว
มันมันมันไม่น่าวิ่งมาหลัง
ไม่หรอกพี่ผมว่าต้องอ้อมไปทางขวาเลยแหละผมว่าไม่ขวา
ฉีกมาทาง
เอาง่ายๆ
ก็ซ้ายอะ
ดู mark สี่อ่ะ
ฉีกเลย
ดู mark สี่ถ้ามันข้ามถนนน่ะ
วงไหลทางเนี้ย
มันยังไหลได้อีกพี่เจนเชื่อผมดิ
เออถ้ามันไหลไปก็ไหลปล่อยมันไหล
ปล่อยเกอร์ก่อน
แต่มันเล่น safe อยู่นะเล่น safe อยู่นะ
อุ้ย
อะไร
อุ้ยมันตรงผม
แสดงว่ามีตัวข้ามไปข้ามไปแล้วดิเนี่ย
ได้ตรงผมปลาตรงผมปลา วิ่งโยนะตรงนี้มาร์ค
เออวิ่งฉีก มันวิ่งฉีกขวาไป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 อีกได้ปะ
ทำไม วิ่งลงมา
เฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งไปนู่นแล้ววิ่งไปนู่นแล้วอยู่อยู่หินอยู่หินจอดจอดโดน
มาไหน
ปีนหินปีนหิน
นี่เหรอ
หินหิน ตรง mark เลย จอดหน้ามึงเจอ
นี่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 
จอดรอเพื่อนจอดอยู่โซนนี้แล้วนะ
โอ้โหแม่งเปิดหัวผมไม่สัตว์
ตีใหม่แน่เลยนะตีใหม่
แล้วหน้าหน้ามึงเจอมันมันวิ่งมันวิ่งฉีกไปนู่นแล้ว
ไม่ไม่ตรงหินตรงหินยังอยู่ตรงหินยังอยู่
ให้ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมกำลังจะยิงมันมันเปิดหัวผมก่อน
ตรงหินยังอยู่
กูเห็นกูยิงไม่ได้ว่ะ
ของในใช่แม่งเปิดแม่งเปิดกระบาลผม
โดนหนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวถ้ากูเปิดน็อกพวกพวกมึงรีบได้ปะ
ได้ เอาดิ
เปิดน็อกให้
มันมีสองตัวตัวเนี้ย
กูเห็นแล้วกูเปิดน็อกได้เนี่ย รับไม่ได้นะ นัดหนึ่งสองนัดสวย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 
น็อกน็อกหิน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 น็อก
ตอน
หินน็อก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 
โอเคใจเย็นใจเย็น
น็อกอีกน็อกอีก น็อกอีกอู
ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยาพี่แฟร์แฟร์
มีข้างหลังมาอีกปะ
น็อกสองนะตรงนั้นน่ะน็อกสอง
ขึ้นมาแฟร์เข้าเลยพี่แฟร์เข้าเลยแฟร์
พอดีเดี๋ยวพี่ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วอยู่ที่หลังหินหลังหิน
สโมกพี่ตัวหนึ่ง
เอาไม่ใช่เหรอสอบเหรอ
ตบตบตบ มันมีตัวหนึ่งของมึงขึ้นคิวยังอู
ถู
ยังอยู่ยังอยู่
น็อกที่สองที่สามสามเหลือตัวหนึ่ง เหลือตัวหนึ่งน่าจะไม่ชุบตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งอะ
ก็มีก็มีเพื่อนมันแหละ ระวังนะเฮียตี้นี้มึงเล่นเนียน
มันแล้วเว้ยแต่ผมงัดปืนยิงมันไม่ทัน
ขอบนขอบขอบ
เราวิ่งเราวิ่งตัดบ้านไปได้นะ เนินเคลียร์เลยนะ
ลงนะครับลงนะน่าจะไอ้ที่ที่มันแจก เนินเนินมั้งหนึ่ง เนินหลุมเนี่ย
ล็อกของ
ถ้าให้เดาลายขอบมัน เคลียร์ขอบขวากัน
เขาฝั่งนู้นยิงนะเนี่ย
แฟร์พี่แฟร์เข้าวงก่อนเลย วงกิน ข้างหน้าเราระวังข้างหน้าข้างหน้า
ว่าผาไม่น่าเล่นว่ะเราเดิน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 กันแค่ขอบซ้ายพอ
ข้างหน้าข้างหน้าระวังหินหินหิน บนบนบนวิ่ง
เจอเจอเจอ เจ็บเจ็บเจ็บอีกตัวหนึ่งหลังหินซ้าย
โอ้ยเหี้ย
หลังหินซ้าย วิ่งไปชุบ้
เหี ย
น้องอีกน้องอีก
เอก
ไม่รู้นะตาม
ตายหมดตายหมดปะ ตายหมดตายหมดตายหมด
ไปหมดแล้วพี่
ตายหมดตายหมด
เฮ้ยเฮียทำไมซวยขนาดไหนวะเนี่ย
ตายตายตาย ตาย
เก็บเน็ตเก็บอะไรมา ผมเก็บของมานะกูมากันหลัง
เพื่อโดนระเบิด
ไม่ใช่พี่ไปถึงผมไอ้นี่ไงไป
เน็ต
โดนระเบิดเหรอ
ลูกแรกแล้วก็ดันแม่งก็โดนแม่งลูกแม่งด้วย
โดนเอ้ยมันปาเน็ตมั้ง
กูคนปาเน็ตมาใช่ไหมโอ้ถอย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 มันถอยถอยมาตรงนี้
เออข้างหน้าข้างหน้า กูปาเน็ตไล่ปาเน็ตไล่ปาเน็ตไล่เก็บระเบิด
กูต้องเล่นติด โอ้กูช่วยมึงไม่ได้โอ้วิ่งวิ่ง ย้อนย้อนเส้นมา ย้อนขอบวงมา
แฟดสี่ลูกแบบลืมตาให้ขึ้นแล้วกันนะครับ
ถ้ามันอยู่บนผาเรายิงได้
ความกูหน่อยกูวิ่งลงความ
ดู นอนรับแม่งเลยที่เนี้ย
ตายหมดแล้ว เล่นหินมั้ง
ดูหลังด้วยนะ มันเป็นทางโล่งๆ
โดน แต่มักหนึ่งมันไม่ไม่เคลียร์มันเป็นเนิน ไอ้เนี่ย
อ๋อเออในในหลุมในหลุม ในหลุมมันเล่นได้เล่นได้สวยกว่า
ไม่ไม่
มี airdrop อยู่ข้างหลังกูอะมึงไปเก็บมายังอะ
มา
ดูมึงดูมึงดูให้ให้ข้างบนผามึงอะให้เคลียร์เดี๋ยวกูจะดูหลังให้เคลียร์
แต่ชิดกำแพงได้ ต้องรอบนนี่แหละ
หลุมก็หมดแล้วอุ๊ย
เจอ
ดึงได้ดึงได้ดึงได้อยู่หลังต้นไม้ คิดสไนเม็ดเดียวสัตว์ เอ ดับเบิลยู
เม็ดเดียวอยู่หลังกูนี่แหละ
เอ ดับเบิลยู นะ
เอ ดับเบิลยู ตัว airdrop
มันเนียนดึงได้ปะ ชิคหัวหาย ปาสโมกได้ปะมาดึงกูได้ปะ
ใช่อยู่ถ้าเคลียร์ตัวนี้
ปาสโมกตรงปาสโมกตรงเฮียรถไฟ
สาม
สองสองหนึ่งแน่เลย
แม่งใช้ปืนเคาะยิง มึงเดินถ้ามึงปั๊มยาเสร็จมึงเดินเดินวนซ้ายไปตีกูนะ
เออมีแฟลชอยู่สี่ลูกขอใส่น้ำก่อนขอใส่น้ำก่อน
กูคิดว่ามันมันน่าจะมีสองตัวว่ะ
ขอใส่น้ำก่อน
เดินเดินเลาะซ้ายมา
เฮ้ยนี่
กูโยนแฟลชนำให้ลูกหนึ่งก่อน
แฟลชสี่ลูกแฟลชขวา หินกูไอ้สัส มาหินนี่แล้วของกูเลย น็อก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 เออที่ยิงกู
ชื่อนี้บอกว่าตัว เอ ดับ ชื่อนี้ปะ
เออใช่ใช่มันมันน็อกเหมือนกันมันน็อกเหมือนกันไม่มีคนดึงนะ
ใช่ใช่
เจมเจมไอ้สัตว์กูจะตาย จันนรงค์
เหลือตัวเดียวหน้าหน้ากูตัวเดียว
ไม่ดึงกูเหรอ ไอ้สัตว์เลย
ไม่มันเดินมาเดินเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วไม่ได้
อื้อหือ
แม่
Infinite power.
เฮ้ย
ใจเย็นดับตัวนึง ตัวนึงตัวนึง น็อกเฉย ไหน น็อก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 